สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว รองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดอกเตอร์ยุพินบัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และดอกเตอร์ศักดิ์สินโรจรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ร่วมลงนามการดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือนี้ จะอยู่ในรูปแบบของการประสานงานความร่วมมือขององค์กรทั้งสองแห่งดังกล่าว โดยตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการแลกเปลี่ยนความเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ที่มีต่อการพัฒนาการเรียนรู้แบบ Active Learning
เนื่องจากเป็นที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้นได้ประโยชน์กว่าการเรียนการสอนแบบเก่าที่เคยใช้กันมานานแสนนาน ที่เรียกว่า Passive Learning มาก ประโยชน์ที่ว่านั้นก็คือประการที่หนึ่ง ผู้เรียนจะมีบทบาทในการมีส่วนร่วมด้วยเป็นอันมาก มีการปฏิบัติจริง มีการทำจริง จึงทำให้จดจำได้นาน แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องได้เร็ว แม้เรียนไปเพียงเรื่องเดียวก็จะสามารถรู้จักเอาไป apply หรือประยุกต์กับเรื่องอื่นๆได้ ประการที่สองก็คือว่าทำให้ครูและนักเรียนเรียนด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นกันเองได้ ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ได้บทสรุปออกมานั่นเองว่าทำให้เข้าถึงบทเรียนได้ง่ายเร็ว แล้วก็สนุก สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆต่อไปอีก สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตในอนาคตได้ เพราะว่าเขาได้ทดลองปฏิบัติเสียแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าถ้าหากว่าเจอแบบใหม่ก็ยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับการเรียนแบบ passive learning คือเรียนเท่าไหร่สอนเท่าไหร่มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ <coughs> จึงไม่สามารถที่จะคิดต่อเองได้นะครับ อันนี้จึงเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็อยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศ ที่ต้องการเห็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกระดับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมจนกระทั่งถึงอุดมศึกษา แต่เนื่องจากความที่เราไม่เคยทำมาก่อน จะเริ่มพร้อมกันหมดทุกระดับชั้นนะคงไม่ได้ ก็คงจะต้องเริ่มในระดับอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยไปก่อนตามลำดับสักวันหนึ่งมันก็จะไปถึงอุดมศึกษาเองในที่สุด เมื่อเป็น Active Learning เสร็จแล้วตำรามันก็จะไม่เขียนเหมือนกับที่เราเคยเคยเห็นหรือเคยใช้ มันก็ต้องเป็นตำราแบบใหม่ หลักสูตรก็ต้องเป็นหลักสูตรอีกแบบหนึ่ง ความยากลำบากประการที่สามก็คือผู้เรียนจะต้องมีความพร้อมที่จะรับการเรียนแบบนี้ไป แล้วก็ประการที่สี่ก็คือผู้ปกครองเองก็จะต้องเข้าใจด้วย ถ้าหากว่าเด็กกลับมาบ้านแล้ว เด็กไม่ทำการบ้านแบบนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งเขียนอะไรต่ออะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่เด็กจะเข้าครัว เด็กจะไปออกกำลัง เด็กจะไปทำอะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติเพื่อจะได้นำไปแสดงในห้องเรียนในวันพรุ่งนี้ ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจจะต้องส่งเสริมจะต้องให้ความร่วมมือ จะเป็นเหมือนครูไปด้วยอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความพร้อม มันถึงจะเกิดระบบ Active Learning ที่สมบูรณ์ได้
เอ่อผมคิดว่าอันที่หนึ่งคงเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ อันที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าเอ่อครูโรงเรียนทุกแห่งก็มุ่งมั่นที่อยากให้เด็กมีคุณภาพ เพียงแต่ให้มีเป้าหมายและทิศทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการเทรนสร้างความเข้าใจช่วยกันโค้ชให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนได้ เท่านั้นแหละฮะก็ก็จะขับเคลื่อนได้โดยเร็วนะฮะเพราะว่าเอ่อที่แท้แล้วเนี่ยเราปรับเปลี่ยนแค่ตัวกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด ที่จะทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยบรรลุเป้าหมายหลักสูตรทุกทุกเป้าหมาย ถ้าหลักสูตรเนี่ยไม่มีกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเด็กจะไม่บรรลุแม้แต่เป้าหมายเดียวนะครับ และกระบวนการเรียนรู้นี่เองที่จะทำให้เด็กเนี่ยนอกจากบรรลุเป้าหมายตามหลักสูตรแล้วยังเกิดผลผลิตนะฮะมีร่องรอยหลักฐาน ซึ่งเอามาใช้กับการประเมินที่เป็นมาตรฐานสากลที่เรียกว่าประเมินตามสภาพจริงนะครับ ทีนี้ถ้าเด็กประเมินผ่านแบบนี้แล้วเนี่ยเอ่อการวัดผลเอ่อวัดความรู้ระดับชาติหรือระดับสากลก็ดี ไม่ว่าโอเน็ตพิซซ่าเนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีโดยที่ครูไม่ต้องมาเตรียมใหม่ เพราะว่าตัวเราวัดตัวชี้วัดเอามาวัด นะวัดผลระดับชาติ แต่ตัวชี้วัดมันอยู่ในกระบวนการหมดแล้ว เด็กเข้าใจทะลุปลุกโป่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้จึงจึงจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะฮะทำครั้งเดียวแต่ว่าเกิดผลทุกด้าน คุณภาพของโรงเรียนก็สูงขึ้น เป็นมาตรฐานระดับ ชาติระดับสากลได้เลยนะฮะและไอ้กระบวนการเรียนรู้นี่เองที่เอามาใช้ทำผลงานวิชาการ ให้เห็นร่องรอยการเตรียมสร้างนวัตกรรมของครูไปสู่นวัตกรรมของเด็กนะฮะใช้ร่องรอยที่ครูสอนเด็กเนี่ยพัฒนาเด็กมาเป็นผลงานวิชาการ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยการทำผลงานวิชาการแบบ พี เอ ก็ใช้ตัวเดียวกัน เท่ากับว่าทำครั้งเดียวได้ทุกเรื่องไม่ไม่มีการแยกส่วนเลยนะครับ เพราะหลักสูตรตัวนี้จะทำให้เด็กเราเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยไปถึงสมรรถนะได้หมดเลย เพราะการฝึกฝนสมรรถนะทั้งหลายเนี่ยทักษะทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการทำซ้ำแล้วซ้ำบ่อยๆนะในทุกกิจกรรมในทุก กลุ่มสาระการเรียนรู้ เด็กก็จะมีพัฒนาความสามารถในการแสดงออกในขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งทำเป็นโดยไม่รู้ตัว หรือคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นโดยไม่รู้ตัว อันนี้แหละครับที่เรียกว่าสมรรถนะครับ ตรงนี้ตรงนี้มีส่วนครับ เพราะว่าเรากำลังออกแบบเอาเนื้อหามาออกแบบนะฮะให้เป็นวิธีเรียนรู้ เพราะพัฒนากระบวนการคิดตลอดเวลา เพราะถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเรียนแบบซูมหรือออนไลน์ก็ดีนะแต่เด็กจะถูกพัฒนาการคิดตลอด นะถึงแม้ว่าจะไม่ไม่เด็กจะไม่ได้ onsite ทีเดียวเนี่ยเอาไว้ onsite ทีหลัง แต่การคิดเชิงระบบเนี่ยมาค่อนทางแล้วนะฮะเพราะเราจะมีการพัฒนาอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นพื้นฐานก่อนที่จะนำไปสู่การลงมือทำ ก็คือพิสูจน์ในสิ่งที่คิดไว้นั่นเอง ว่าที่คิดไว้นั้นทำแล้วเกิดผลตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ นะแล้วจะนำไปสู่การแก้ปัญหาพัฒนาต่อไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ